สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิง ยายจุ๋มได้หยังมาเห็ด หลายหลาย บ่ได้ไปเก็บเองดอก ซื้อเพิ่น ของไปเก็บได้บ่หลายบ่พอแกง ก็เลยซื้อเพิ่นมานี่ เห็ดเผิงเห็ดเผิงรวมพี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะ นี่ ดอกงามงาม ยายจุ๋มสิมาปาดขาก่อน สิมาตัดขาตัดดินออกสิล้างไว้แกง อืม ดอกงามงาม เป็นตาแกงแซ่บอยู่เนาะ ทางบ้านพี่น้องออกหรือยังเนาะ เห็นแต่หมู่เพิ่นไปเก็บผุนทางบุญทะเลผุนโอ้ย อยากไปนำเพิ่นมันก็มาไกลแต่พี่น้องเอ้ยบ่เคยไป บ่เคยขึ้นภูขึ้นเขานำเพิ่น ไปนำเพิ่นบ่เป็นดอก เฮ็ดผึ้งเฮ็ดผึ้งเขาหรือเฮ็ดผึ้งไข่เดี๋ยวนี้ ดอกอ้วนๆเลยพุ่น สิล้างไว้แกงคิดอยากพี่น้องเอ้ย คิดอยากกินแกงเห็ด มีแต่ดอกงามๆ โอ้ เจ้าของไปหาบ่มี บ่ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อเพิ่นเอา ได้น้อยๆก็บ่พอแกงเนาะ ซื้อเพิ่น คอนซ่อนเห็ด เบิ่งดีเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้หน้าเห็ดนี่ เห็ดอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้ก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยอันใดเราเคยกินเราก็จั่งกินเนาะ คันอันใดเราบ่เคยกินก็อย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เห็ดปวก จะดอกงามๆ เห็ดปวกอันนี้ เขาเก็บมาแต่ไสบุ ป่าบ้านยายจุ๋มมันกำลังเริ่มออกแต่มัน ออกห่างๆ เห็ดผึ้งขาลายก็ได้ ตาบ่ดีก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะจนเมื่อยซื้อกินเอา เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง กินเทื่อเดียวสองเทื่อก็อิ่มก็เซาอยากแล้วล่ะเนาะ อืม นี่ก็เห็ดปวกเลยนี่ แต่ก่อนน่ะนะบ้านยายจุ๋มหลายหลายเห็ดปวก สมัยแต่กี้เนาะเว้าใหม่คือใหม่ ไปเก็บแต่กี้โอ้ย จนได้หาบเอาเต็มโพน เต็มกระตาก็ได้เอาอัน แก้เสื้อห่อเอาแต่มันหลายสมัยแต่กี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้อิหยังมันบ่มีหม้องเก็บแล้วเดี๋ยวนี้ หม้องใดเขาก็แปลนหม้องใดเขาก็ เกตก็ยู้ออกเบิดแล้วบ่มีหม้องเก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เพิ่งต้มต่อ ดอกนี่งามพะโล นี่เห็ดเผิ้งเขาบ่ แกงกินแซ่บๆมันก็น่ามันคือคิดอยากแท้ เห็ดเผิ้งเหลืองนี่ก็แกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อนี้เขาไปเก็บเขาบ่ได้เห็ดปวกมื้อนี้ได้แต่เห็ดเผิ้งรวม มื้อวานนี่ได้เห็ดปวกหลายหลายเขาว่ามื้อวานนี่ยายจุ๋มบ่ได้ออกไปหาเขาบ่ได้ออกไปซื้อ เขาไปเก็บทางผลทางป่าค่ายทหารเขาซะ ยายจุ๋มบ่ได้ไปนำเขาดอกบ่รู้จักไปบ่เคยไป ถ้าซื้อเอา ไปบ่เป็นนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย หอม ยายจุ๋มสิล้างก่อนบาดนี่ขอโตเด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิแกงแซ่บๆสู่กินเด้อ หาเก็บผักติ๋วมาใส่สมๆอำลำจักหน่อยเอ้ยสมๆอำลำหรือว่าสมๆปุยรวย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า